สวัสดีชาว BadNessGAMER นะครับวันนี้เราก็จะมาทำภารกิจทำกระทงกันครับผม นะฮะโดยที่วัตถุดิบของเรามีโดย 3 อย่างด้วยกันนะครับนั่นก็คือ joss stick นะครับ banana stem นะครับแล้วก็ banana เป็นใบตองนะครับใบตองแล้วก็ตัวฐานแล้วก็ตัว ธูปนะครับผม โดยของแต่ละอย่างเนี่ยเราสามารถหาได้ตามเมืองต่างๆนะครับถ้าเป็นตัวใบตองเนี่ยเราสามารถหาได้ที่เมืองเคลียร์วิว นะครับผมเมืองเคลียร์วิวนะครับจะเป็นใบตองครับอยู่รอบๆเมืองเลยนะครับเดินตามหารอบๆเมือง นะฮะแล้วก็ ชิ้นส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็น joss stick ไม่ใช่ joss stick ดิ banana stem นะครับหรือว่าเป็นฐานหรือว่าเป็นอะไรเขาเรียกว่าไงวะ เรียกไม่ถูกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรของกล้วยนะต้นกล้วยหรือเปล่ากาบไม่ใช่กาบเนาะมันต้องเรียกเป็นอะไรวะฐานต้นนั่นแหละนะฮะก็หาที่ อะไรวะอ่านว่าอะไรวะ ชาดูตี้เหรอ ชอตี้ฟาร์มนะครับอยู่ช่วงนี้นะครับก็อยู่ตามพื้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกที่ที่ใหญ่มากหานานมากครับผมบอกเลยที่นี้จะหายากมาก นะครับแล้วก็ joss stick นะครับเป็นธูปนะครับผมก็หาที่แคมโพสซิตี้นะครับตามบนตึกอะไรอย่างนี้บนตึกก็จะมีของนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับของที่เราต้องหากันนะจ๊ะ นะโอเคครับตอนนี้เราก็มีครบแล้วครับอย่างละ10 อันนะครับแล้วก็จะมาแลกกระทงที่ เมือง Smallville กันนะครับมากระทง มาโอเคครับเราขึ้นมา ตรงไหนเอ่ยวันนี้ใช่ไหม แลกกระทงครับพี่ครับ ได้กระทงมาแล้วฮะนี่ครับได้เป็นตัวกระทงมาครับ ถือได้ไหม ถือไม่ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะเอากระทงเนี่ยไปแลกภารกิจกันครับเพื่อแลก เป็นปืนประทัดนะครับผมไปครับเราต้องขับรถไป เรียกได้ว่าภารกิจจุดที่เราจะไปแลกเนี่ยอยู่ที่เมืองเคลียร์วิวนะครับเมืองกลางน้ำนั่นเองนะครับผม โอเคขับรถไปครับไปละโอ้ drift ครับ drift เรียกได้ว่าผมทำภารกิจนี้วันสุดท้ายเลยฮะวันที่15เลยนะครับเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วง ใกล้สอบแล้วล่ะของมหาลัยนะครับ ทำให้ผม <laughs> กว่าจะได้ทำภารกิจแล้วก็กว่าจะหาของครบนี่เรียกได้ว่า อย่างนานนะจ๊ะ ก็บอกเลยแล้วกันนะช่วงนี้ผมก็ใกล้สอบแล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปออกมาเยอะมากมาย นะเรียกได้ว่าแจ้งกันในคลิปเลยทีเดียว นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับน่าจะเห็นนะว่ามีไฟลอยอยู่ข้างบนนะครับ ไฟลอยนั่นเอง <laughs> โอเคขับรถไปครับแอน ขับไปยาวๆครับ นะเป็นเกาะที่ส่วนใหญ่ snipe เนี่ยจะชอบเอา snipe ไปเก็บกันนะฮะแล้วก็มายิงพวกคนที่อยู่ข้างนอกกันไม่รู้เป็นอะไร โอเคครับขับมาครับ อึ๊บ โอ้โอ้รถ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 โอ้โอ้น่า เราสังเกตเห็นเกาะกลางน้ำนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปแลกภารกิจกันครับ โอเค เราต้องว่ายน้ำไปฮะ <laughs> เรียกได้ว่าเป็น ไอ้นี่แหละที่สวยงามมากนะครับจะเห็นโคมไฟนะครับแล้วก็ตูดนี่อย่างแน่น <laughs> ตูดนี่อย่างแน่น โอเคเราจะว่ายน้ำไปครับใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว ภารกิจนี้จะยากตรงที่หาพวก ของครับจะหาเรียกได้ว่าหานันเมอร์ นะจ๊ะ ง้อ มีเพลงด้วย เพิ่งรู้นะ <laughs> ที่เพิ่งทำเหมือนกัน เค ทางวงวัน Loy Krathong อ๋อมีลำโพงอันนี้นะครับ นี่ก็เรียกว่าเพิ่งผ่านมานะเมื่อวานเป็นวัน Loy Krathong นะครับ ไม่ได้ไปลอยไหนเลยครับลอยอยู่บ้านครับ นี่มีกระทงด้วย งอสวยงามโอเคเราทำภารกิจก่อนดีกว่า รับภารกิจครับผม part 2ฮะ กระทงครับนำกระทงมาส่งกูถือเม็ดขีกทำไม บอกว่าส่งตรงนี้นะฮะจะได้เป็นปืนประทัดนะครับ นี่เลย ฮึบ ย่อได้เป็นอ้าว firework rocket ได้แล้วครับภารกิจลุล่วงครับผมได้ 1,000 EXP ด้วยนะจ๊ะ เพลงนี้แบบบอกเลยว่าโคตรเท่ สึก damage ของตัวนี้สึกจะ50นะเท่าที่ผมไปอ่านมา และโจมตี5ครั้งก็ปืนแตกนะฮะแต่ว่าซ่อมได้รู้สึก <laughs> ทำไมกระทงมันทะลุไอ้นี่มาวะ <laughs> โคตรเท่เลยแกดูสิ เอ้ย เรียกว่าก็ วันนี้ก็คงจบคลิปแค่นี้นะครับสั้นๆนะครับเดี๋ยวขอลองยิงพลุหน่อย ลองยิงพลุหน่อย ง้อโอ้โห ไปเห็นนี่ขออีกทีนึงปึ๊บ อ๋อระเบิดแล้วก็ปาใส่ตัวเองอ่ะเป็นไง ระเบิดโอ้ โอเคครับผม เรียกได้ว่าเป็นอีกปืนที่เอาไว้เก็บสะสมไว้ใช้นะครับปืนเทพ <laughs> damage อยู่ที่50นะฮะเห็นเขาบอกกันเห็นเขาเขียนไว้นะเท่าที่ผมดูมา เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึงแล้วกัน50ใช่ไหม50จริงครับ50น้ำหนัก 0.1 ครับ แล้วก็สามารถซื้อกระสุนได้ที่ตัว ผมไม่ได้เข้าเซิร์ฟปกติผมเข้าเซิร์ฟปกติครับไม่สามารถดูได้นะครับซื้อที่ร้านค้าเลยนะครับผม ตามนั้นนะจ๊ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งดูกันมานะครับขอมีความสุขในวัน Loy Krathong นะครับใครที่ยังไม่มีคู่ก็ขอให้มีคู่ไวๆนะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับเรายิงให้ปืนพังเลยโคตรเท่นี่ บึ้มอีกอันหนึ่งพังเอื้อแตกคามือเอาพังหายไปเลยฮะเอาวัด เอ้า ผมนึกว่าพังแล้วแบบยังอยู่ ไม่เป็นไรผมยังมีอีกนะครับ <laughs> โอเคครับสวัสดีตอนหลับสวัสดีพักผ่อนบ๊ายบายครับผมไปพบกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับผม สำหรับนี้ขอบคุณทุกคนครับ ที่ติดตามมาตลอดครับบ๊ายบาย